ข้าวผัด เมนูเช้า ก่อนไปโรงเรียน อ่ะ บอกชื่อหน่อย ใครคะเนี่ย
โฟกัสค่ะ
อ่า อันเนี้ย
ค่ะ
อ่า แทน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  อันเนี้ย อ่า คือ พี่คนโต โตยัง พี่สาวคนโต อันนี้ อันนี้คู่แฝด คู่แฝดกัน นี่ ไหนดูดิ หน้าเหมือนกันไหม หันหน้ามาหน่อยอันนาหันหน้า อ่ะ เหมือนกันไหมท่านผู้ชม อันนาเป็น เป็นแฝดคนพี่ อันนี้คนน้องอโป ไหนนะเดี๋ยวดิ นี่ อ่ะให้ดูชัดๆอีกครั้งครับ อ่ะ อันนี้คู่แฝดกันนะครับเนี่ยปหนึ่งปสองแล้วจะขึ้นปสองแล้ว อันนี้ก็แฝด แฝดไหม <laughs> อ่ะเนี่ยอ่ะ บ๊ายบายกันก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะชัดๆนะ อ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ่า อ่ะ อันนี้คนน้อง น้องสาวคนสุดท้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายด้วย ปิดคลิป